โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร
ร่วมกับวิชาแนะแนว
เสนอ
สำนักวิชาจีนวิทยา สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับสำนักจีนวิทยาสาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจของมหาวิทยาลัยอะไรคะพี่โก้
ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ใช่แล้วค่ะของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ
ทั้งนี้เราก็มีผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจในด้านภาษาทางนี้นะครับ ก็คือจะมาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ
คนแรกนะคะคือพี่เกิดคุณนะคะ อยากจะถามพี่เกิดคุณว่าสาขานี้มีวิชาการเรียนการสอนเกี่ยวกับอะไรคะ
สาขานี้นะครับคือสอนให้ผู้เรียนนะครับมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับภาษาจีนการบริหารธุรกิจนะครับเรียกง่ายๆคือเรียนภาษาจีนไปด้วยแล้วก็บริหารธุรกิจไปด้วยนะครับ ซึ่งนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วเราก็สามารถนำไปประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการภาษาจีนได้นะครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาถามเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เกี่ยวกับสาขานี้ครับ
อ๋อวัตถุประสงค์ของสาขา วัตถุประสงค์ของสาขานี้นะครับ คือเพื่อผลิตบัณฑิตที่สามารถประยุกต์ใช้ภาษาจีนในการประกอบอาชีพและธุรกิจได้นะครับ แล้วก็เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรมจริยธรรมในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็เพื่อผลิตบัณฑิตที่สามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจและประกอบอาชีพได้ครับ
อยากจะถามพี่เอิญนะคะว่าเรียนจบสาขานี้ไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ อุตสาหกรรมนะคะ เป็นล่ามเป็นนักแปลหรือว่าจะเป็นครูอาจารย์ก็ได้ค่ะ ต่อภาคการศึกษานะคะอยู่ที่ 38,000 บาทค่ะ แล้วก็ตลอดหลักสูตรเนี่ยอยู่ที่ 304,000 บาทค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และสาขานี้นะคะ นักศึกษาที่อยู่ชั้นปี 4 ที่สนใจที่จะไปต่อประเทศจีนก็สามารถเลือกที่จะไปเรียนได้ โดยเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งค่ะ
สำหรับผู้ที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้เลยครับ
ครับผมสื่อการนำเสนอในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นที่โรงเรียนแกลงวิทยาวรนะครับผมถ้ามีผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ